ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้น้องชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มกว่านะคะ ซึ่งเจด้าก็มาแพรแวดก็คืออ่านหนังสือเตรียมสอบเสร็จใช่ไหมแพรแวดก็คือมาแพรแวดมามามาตลาดนัดรถไฟเพื่อที่ตัวเองจะแบบเอ้ยมามาซื้อรองเท้าดีไหมพรุ่งนี้จะได้แบบเออใส่ใส่ไปแพรแวดนู่นแพรแวดนี่ใช่ไหมและอย่างนี้สรุปค่ะ คือโดนตำรวจจับ โดนตำรวจจับก็คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงจับเจด้าเพราะว่าเจด้าไม่แค่ไม่มีใบขับขี่ แค่ไม่มีใบขับขี่แล้วทีนี้ตำรวจก็มา ตำรวจก็มาถอดเอาถอดเอาเอออันนี้ของเจด้าออกไปอ่ะก็คือแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็คือแบบอืม สถานการณ์ตอนนี้ก็คือต้องเสียตังค์ห้าร้อยบาทเพราะว่าไม่มีหมวกกันน็อกหนึ่งไม่มีหมวกกันน็อกสองไม่มีใบขับขี่สามก็คือเจด้าสวยเกินไปโอเคป่ะคะก็คืออย่าลืมนะคะขับรถต้องใส่หมวกแล้วก็ต้องถือบัตรบัตรใบขับขี่นะคะถ้าไม่มีก็โดนจับค่ะโอเคป่ะค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ตำรวจกำลังคุยกับแม่ของเจด้าอยู่นะคะคุยว่าเออต้องเอาตังค์มาจ่ายนะก็คือตอนนี้เจด้าซื้อรองเท้าหมดแล้วไม่มีอะไรจะมาจ่ายตำรวจเลยก็คือนอกจากตัวและหัวใจก็คือต้องเอาตัวให้ตำรวจแทนโอเคป่ะก็คือไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือเปล่าโอเคป่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาตัวของเจด้าแทนเงินหรือเปล่าก็ต้องถามเขาอีกทีนะคะนี่นี่นี่